สวัสดีค่ะ ตามสัญญานะคะ ที่บอกว่าจะมาถ่ายรถที่ เข้าโชว์รูมตอนนี้ต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยเดือนนี้ มาดูเลยค่ะให้ดูเลยว่าจอดแบบ เนี่ยค่ะจะเต็มที่จอดรถเราอยู่แล้วนะคะ มีหลากหลายรุ่นมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จองเอาไว้เดี๋ยวเซลล์ก็จะ ทยอยแจ้งนะคะ ว่ารถของคุณลูกค้านะคะได้มาจอดอยู่ที่โชว์รูมแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ดูฤกษ์ดูวันนะคะ แล้วก็จัดการตกแต่งรถให้กับคุณลูกค้า เพื่อที่วันที่เรามารับรถก็คือรถก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นโซนทางด้านหน้านะคะ แล้วก็มีรถ FRR 190 แรงม้า NMR 130 แรงม้าจอดอยู่ด้วยนะคะสำหรับลูกค้ารถบรรทุกที่อยากจะมาดูรถนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ โอ้โห ตรงนี้เนี่ยเป็นสีแบบ เทาโอเพกทั้ง 3 คันเลยนะคะ คันนี้จะเป็น 4 ประตูตัว Z นะคะ เหมือนจะเป็น ลูกค้าที่สั่งจองเอาไว้นะคะ เพราะว่าเห็น ทางสต็อกแจ้งว่าจะเข้าประมาณช่วงต้นเดือน ก็น่าจะใช่ เดี๋ยวยังไงไปเช็ครายชื่อให้คุณลูกค้าแล้วก็แจ้งรายส่วนตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว 4 ประตูยกสูงเกรดตัว Z ค่ะ คันนี้ก็เป็นตัว Z เช่นเดียวกันค่ะ สีเดียวกันรุ่นเดียวกันเลยนะคะ รู้สึกว่าจอดทางด้านหลังนี้จะเป็นสี เทาโอเพกทั้งหมดเลยนะคะ สีนี้ลูกค้าแบบชื่นชอบนะคะ ลูกค้าแบบว่าบอกว่าสีใหม่สวยมากเลยหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็4ประตูเกรดตัว Z สีเทาโอเพกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับสีเทาโอเพกนะคะเขาจะมีในเกรดรุ่นตัว Z ทั้งแคปแล้วก็ตัว4ประตูตัวเตี้ยนะคะ เป็นสีพิเศษ รุ่นนี้ก็คือปกติแล้วเราจะเป็นสีดำแต่ว่า สีดำเนี่ยจะไม่ได้มีก็ทำสีขาวสีบรอนซ์แล้วก็เป็นสีเทาโอเพกแทนนะคะ รุ่นตัว LDA นะคะถึงจะมีสีดำค่ะ ก็แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าจะชอบเลยนะคะ อันนี้หนึ่งพามาชมคร่าวๆว่า มีรถรุ่นอะไรบ้างที่มาจอดอยู่เผื่อลูกค้าที่กำลังสนใจรถใหม่นะคะ ต้องการที่จะอยากเข้ามาชมรถนะคะ สเปครถต่างๆ เข้ามาชมได้เลยค่ะ ตอนนี้รถเยอะมากนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ามีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะคะทำให้เราเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้ว่าเอารุ่นนี้ไหมเห็นตัวจริงๆแล้วชอบไหมนะคะ อ่ะเกรดตัว Z สีเทาโอเพกเยอะมากนะคะ อ่ะไปดูทางด้านหน้ากันบ้างค่ะ นี่นะคะแบบ มันเยอะมากละลานตามาก <laughs> <laughs> ตัวนี้นะคะสีบรอนซ์ค่ะ เกรด Z ก็จะมีเผื่อลูกค้าอยากเทียบสีนะคะ เกรดตัว ZP ค่ะ นี่ค่ะ ZP ก็พาเดินไปแล้วเนาะรอบหนึ่งตรงนี้ ZP นะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์อะไรเอ่ย คันนี้เป็นตัว เครื่องยนต์นะ เป็นเครื่อง1,900นะคะ คันนี้ ก็มีให้เลือกทั้ง1,900แล้วก็3,000นะคะ เกรด ZP ค่ะ ตัว 3,000 ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ นี้เป็นเกรดสีขาว มุก ZP เช่นเดียวกันค่ะ พาลูกค้าเข้าไปดู อันนี้ X Series Speed นะคะ ใครที่ชอบแบบตกแต่งมาจากโรงงานค่ะ รุ่นตัวนี้ สวยๆแบบนี้ มีให้เลือก2สีนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีสีขาว ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีสีดำค่ะ มาดูคันนี้บ้าง คันนี้จะเป็นเกรดตัวสเปคแคปนะคะ ยกสูง เดี๋ยวไปดูเกรดรุ่น ก็จะมีตัว LDA กับตัว Z นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นล้อแบบนี้ค่ะ จะเป็น LDA กับ Z คันนี้จะเป็น LDA นะคะ ข้างในจะเป็นเบาะผ้าค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเทียบกัน นี้ตัว Z นะคะ อันนี้ LDA ค่ะ เห็นไหมคะ ว่า มันเหมือนกันก็เลยแยกไม่ออกถ้าเห็นแค่เพียง ด้านหน้า แล้วก็ถ้าเราดูด้านในก็จะรู้ หรือไม่ก็แอบมองที่พวงมาลัยค่ะ ถ้าเกรดตัว Z เนี่ยเขาจะมีตัว ฟังก์ชันของ Cruise Control อันนี้ลูกค้ามองไม่เห็นหรอก หนึ่งจะมองเห็นอยู่ค่ะ ถ้าเป็นตัว LDA เนี่ย ฟังก์ชันควบคุมเสียงที่พวงมาลัยเนี่ย จะไม่มีไม่ใช่ <laughs> Cruise Control นะคะ จะไม่มี แต่ฟังก์ชันควบคุมเสียงที่พวงมาลัยเนี่ย มีทั้งคู่เลยนะคะ มีทั้ง LDA แล้วก็มีทั้ง Z ตรงที่ไม่มีก็คือจะเป็น Cruise Control ทางด้านขวานะคะ ถ้าเรามองเห็นก็จะรู้ว่าเป็นเกรดรุ่นไหน แล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจตัว 7 ที่นั่งนะคะ มีสีดำจอดอยู่เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ Ultimate เผื่อใครอยากเข้ามาชม อันนี้มีจอดอยู่เป็นสีดำนะคะ ดูแล้วนะคะ รถก็มีให้คุณลูกค้าชมแบบแทบทุกตัวรุ่นนะคะ แต่ว่าไม่เห็นตัวเตี้ย ตัวรุ่นตัวเตี้ยล้อกระทะตัว S เดี๋ยวดูให้ก่อนนะคะว่ามีไหม ที่จอดอยู่ เหมือนจะไม่ได้ผ่านตาว่ามี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเกรดตัว Z สีบรอนซ์เงินนะคะ สีแห่งความอมตะสวยงามมากนะคะ รุ่นนี้ดูแลรักษาง่ายค่ะ นี่ก็จี๊ดจ๊าดมากนะคะ สีส้มค่ะ แบบส้มจี๊ดเลยนะคะ สะท้อนกับแสงแดดได้อันนี้มากเลย เป็นตัวเกรด ZP นะคะคันนี้ เห็นไหมคะว่ารถเข้าเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทางเซลล์นะคะก็จะแจ้งไปนะคะ อันนี้เป็นรถใช้งานค่ะ นี่ค่ะ ใครอยากเข้ามาชมรถช่วงนี้นะคะ ก็เข้ามาชมได้เลยค่ะ คันนี้เป็นตัว V-Cross นะคะ มีการแบบว่า ใส่ตัวด้านหลังเพิ่มนะคะ เป็นตัวเกรดตัว เฮ้ยเขาเป็น V-Cross ไหมเนี่ย <laughs> 4x4 นะคะ 4x4 เกรด M ใช่ค่ะ เขาเป็น V-Cross เกรด M นี่เลย เอาเป็นว่าลูกค้าสนใจรุ่นไหนสามารถทักมาหาหนึ่งได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาเลยเบอร์โทรหนึ่งนะคะ 0827505701 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปจัดการตกแต่งรถให้กับคุณลูกค้าที่รถมาแล้วก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ